สวัสดีครับ วันนี้ได้สั่ง Sound Card แบบ external Sound Card นะครับยี่ห้อ Creative Sound Blaster X3 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Creative นะครับ Distributor คือ Ethernet Asia นะครับ ก็ตัวนี้รองรับ Hi-Res 7.1 Super X-Fi USB DAC นะครับ แล้วก็ with Headphone Amplifier นะครับ ก็โลโก้ข้างล่างนะครับ ก็มี Super X-Fi 115 dB DAC นะครับ แล้วก็ Hi-Res 32 บิต 129 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มี Scout Mode Crystal Voice 7.1 Surround แล้วก็ 7.1 Visual Surround นะครับ แล้วก็ SBX Pro Studio อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ แล้วก็ Dolby Audio นะครับ ตัวนี้ Sound Blaster ตัวนี้ได้รับรางวัล BCN Awards ปี 2020 นะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้สำหรับ PC และ Mac แล้วก็พวกเครื่องเล่นเกมก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ เปิดกล่องมาปั๊บก็เจอตัว Sound Card ได้เลยนะครับ เขาทำตัวดึงตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ สามารถดึง Sound Card ออกมาได้เลย ก็ Sound Card ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักก็ตัว Sound Card นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็มีตัวนี้เขาให้ไป อันนี้เป็นคู่มือให้ไปดาวน์โหลดแอป หรือไป register นะครับ อันนี้ก็เป็น Quick Guide Quick Guide บอกโหมดการทำงานบอกอะไรนะครับ แล้วก็แถมสายไฟมาให้นะครับ เป็นสาย USB to USB C นะครับ เป็นแบบ 2.0 แล้วก็มีคู่มือมาให้ 1 อันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Worldwide Warranty นะครับ คู่มือ Worldwide Warranty Revolution Audio นะครับ ก็ Welcome to Sound Blaster Family นะครับ ก็สามารถไปติดตามเพจของ Sound Blaster ได้ตามนี้เลยนะครับ มีทั้ง Facebook Twitter YouTube แล้วก็อะไรเนี่ย Reddit The Sound Blaster Team มีของมาให้เท่านี้จริงๆครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ ถ้าเป็นส่วนตัวอุปกรณ์มีแค่ Sound Card กับสาย USB เท่านี้นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรให้เลย ก็มาดูที่วัสดุของตัว Sound Card นะครับ ข้างนอกเป็นพลาสติกด้านนะครับ ผิวสัมผัสนี้ค่อนข้างสากเลยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้ก็จะรู้ว่าค่อนข้างสากเลยนะครับ แล้วข้างในปุ่ม volume จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงินเหมือนกับ die-cut นะครับ ตัวปุ่มเนี่ยผมมองว่าปุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้เป็นนานๆ มันอาจจะเกิดการฟรีนะครับ คือแบบหมุนไปแล้วแบบมันไม่ปรับ volume ตามครับ ถ้าใช้ไปนานๆ แล้วก็ตัวล็อกนี้ก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างนิ่ม นิ่มไปทางนุ่มเกินไปนะครับ ผมอยากได้แบบแข็งๆกว่านี้หน่อยมันจะได้เป็นล็อกล็อกล็อกนะครับ อันนี้มัน นุ่มไปนะครับ แล้วก็มีปุ่มให้ 3 อันนะครับ ก็คือปุ่ม Audio Bell นะครับ ก็คืออันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน Direct Mode แล้วก็ Super X-Fi นะครับ Line Out /HP อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไร แล้วก็ตรงนี้เป็น เสียบไมโครโฟน ตรงนี้เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มี เสียบลำโพงสามารถเสียบได้แบบ 7.1 เลยนะครับ ก็มี front side rear แล้วก็ตัว Subwoofer แล้วก็ตัว Line In ก็คือ เอาพวกโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้มาเสียบได้นะครับ แล้วก็มี Optic Out แล้วก็ USB นะครับ USB นี้ก็เสียบได้ 2 แบบก็คือเสียบเป็นไฟเลี้ยง ในกรณีที่ฟังผ่านโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็เสียบกับคอมโดยตรง นะครับ ตัวนี้ก็ made in China นะครับ แล้วก็มีตัวยางรอง หนืดๆหน่อย 4 จุดนะครับ ก็วัสดุ ดูดีเลยนะครับ แล้วก็ตามนี้เดี๋ยวต้องหาหูฟังมาเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง เดี๋ยวลองไปต่อใช้จริงที่คอมก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ก็หลังจากที่เราเสียบตัวกล่อง Sound Blaster X3 นะครับ ผมก็ลงตัวโปรแกรม Sound Blaster Command นะครับ ใช้เวลาลงประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ มีอัปเดตเฟิร์มแวร์กล่องด้วยนะครับ ประมาณสัก 10 กว่านาทีนะครับ รวมๆก็ เกือบชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันลง driver กับ ตัวโปรแกรมอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยมันนานจัง ก็หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม Sound Blaster Command นะครับ ก็มาดูตัวหน้าตาของโปรแกรมก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี SBX Profile นะครับ ผมเลือกไว้เป็น Music นะครับ เพราะมันจะมีแบบ Movie เล่นเกม เล่น Call of Duty อะไรแบบนี้นะครับ Dota 2 อะไรก็มีเต็มไปหมดนะครับ แต่ผมเลือกฟังเพลง เพราะว่าส่วนใหญ่แค่ดู YouTube อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ผมปรับ Surround ไว้ที่ 100%แล้ว Crystal ตัวนี้ปรับไว้ที่ 50 นะครับ แล้วก็ Smart Volume อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับทำไมก็ปรับไว้ที่ 50% เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Dialog ปรับเสียงคนร้องเนี่ย ให้มันชัดเจนขึ้นมานะครับ แล้วก็แท็บต่อมาเป็น X-Fi นะครับ ตัว Super X-Fi เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไว้ใช้กับหูฟังนะครับ ผมไม่ได้ใช้หูฟังก็เลยปิดไปก่อน มันต้องไปลงแอปสแกนหูอะไรสักอย่างหนึ่งผมทำแล้ว แล้วมันไม่สามารถเปิดใช้ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ตัว Equalizer ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ปรับอะไร ปล่อยไว้มันเป็นแฟลตนะครับ ตัว Playback เนี่ยผมลองใช้แบบ speaker ดูแล้วนะครับ ใช้สาย 3.5 มิลต่อเข้าตรงๆเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเสียงที่ออกมาจากตัว sound card เชื่อมไปตัว Creative Sound Blaster Katana ที่เป็น Soundbar นะครับ เสียงมันดูแหลมแหลมประหลาดประหลาดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นไปใช้สาย optic แทน ตัวนี้ก็ set optic ไว้เป็น default นะครับ ก็ใช้ 2 Channel 24 บิต 129 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้มันสามารถปรับได้สูงสุดก็คือ 24 บิต 129 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถ้าปรับเป็น Dolby Digital Live นะครับ มันจะปรับเสียงที่ตัวคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ มันต้องไปปรับเสียงที่ตัว Soundbar แทน จริงๆก็อยากใช้ตัว Dolby Digital Live นะครับ แต่ว่ามันต้องปรับเสียงที่ Soundbar ก็เลยไม่ถนัด ก็เลยปรับเป็นแค่เป็นสาย optic ธรรมดานะครับ ก็ปรับไว้ตามนี้นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของ Recording กันนะครับ ก็ตัวนี้ Microphone Recording Volume ผมปรับไว้ที่ 100%แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ Mic Monitoring Volume นี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจมันนะครับ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งที่ชอบนะครับ ก็คือตัว Microphone Boost ตัวนี้นะครับ มันสามารถ boost เสียงของไมค์ shotgun ตัวเล็กๆนะครับ ให้มันดังขึ้นได้อีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็เสียง noise มันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี
Voice clarity.
สามารถปรับแต่งเช่น noise reduction ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครแบบปรับเสียงไมค์ดังๆเนี่ยมันจะมีเสียง noise ซ่าๆเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้เปิดได้เลยนะครับ ผมเปิดไว้ที่กลางก่อน เพราะว่าลองปรับดู low กลาง high มันก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าผมพูดอยู่ในห้องส่วนตัวนะครับ เสียงมันก็เลยไม่ค่อยดังเท่าไหร่ข้อ acoustic echo cancel นะครับ ก็คือมันเอาไว้ช่วยลดเสียงสะท้อนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราบันทึกอยู่ในห้อง แล้วก็ตัว Smart Volume เนี่ย เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ มันจะเป็นการแบบบางทีเราพูดดังพูดเบาเนี่ย มันจะช่วยปรับเสียงไมโครโฟนให้มันเท่ากันนะครับ แต่จากลองที่ใช้ดูผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ ก็เลยไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าเหมือนกับเวลาเราพูดไปคำแรกเสียงมันจะดังปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งเสียงมันจะเบานะครับ เพื่อทำให้เสียงมันแฟลตเท่ากัน ผมก็เลยอันนี้ไม่ใช้ดีกว่า แล้วก็ตัว EQ My Preset อันนี้ก็มีให้ทั้งหมดกี่อันประมาณ 11 อันนะครับ ก็เลือกใช้ได้ แต่ที่ลองดูก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็เลยปิดมันไป ตัวนี้ก็เป็น voice อะไรเนี่ยทำให้แบบเราเปลี่ยนเสียงเป็นเด็ก เป็นผู้หญิง เป็นเด็ก เป็นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่น่าจะไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ก็ปิดไป ตัวนี้ก็ audio quality นะครับ ผมก็ตั้งไว้ที่ 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็ในส่วนของ Mic Record ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ Scout Mode อันเนี้ยขอผ่านนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกม ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรยังไง แต่จากที่ดูรีวิวมาเขาก็บอกว่ามันช่วยในการแบบ boost เสียงฝีเท้าไกลๆ ให้มันได้ยินชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ผมเคยใช้พวกไอ้โหมด Scout Mode ตั้งแต่สมัยใช้โน้ตบุ๊กแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ก็เลยไม่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ encoding ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าปรับเป็น Dolby Digital Light นะครับ เสียงมันจะต้องไปปรับที่ตัว Soundbar แทนก็เลยใช้เป็น encoding ธรรมดาเนี่ยครับ ตัว Mixer นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ปรับความดังความไมค์อะไรไปนะครับ แล้วก็ Sign In ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน Sign In นะครับ ตัวนี้ Setting มีอะไร Setting มีเช็คอัปเดตเวอร์ชัน Application Update อ๋อ มีตัวนี้สามารถอัปเดตตัว Sound Blaster Command ได้นะครับ แล้วก็ตัวตรง Advanced Setting นะครับ สามารถเช็คได้ทั้งอัปเดต Firmware อัปเดต Driver อัปเดตนะครับ ตัวนี้ผมก็อัปเดตไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูเรื่องตัวโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ผมมีอุปกรณ์ของ Creative อยู่ 2 ชิ้นนะครับ ก็ชิ้นแรกก็เป็นตัว Sound Card External นะครับ รุ่น X3 มันเชื่อมต่อกับตัว Sound Blaster Command นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น Soundbar นะครับ ก็คือตัว Katana นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อด้วย Sound Blaster Connect นะครับ ถ้าใครมี Soundbar ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ Sound Card มาช่วยเลย เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีแอมป์อยู่ในตัวแล้วเสียงเขาก็ค่อนข้างดีมากอยู่แล้วนะครับ ถ้าปรับแต่งนิดๆหน่อยๆเสียงก็ฟังเพลงเล่นเกมสนุกขึ้นมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ sound card นะครับ พอดีผมซื้อมาลองดูเฉยๆ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันเปิดตัว Engine เนี่ยสองที่นะครับ ทั้งตัว sound card แล้วก็ทั้งตัว soundbar นะครับทำให้เสียงมันดูแบบแปลกๆ เสียงแหลมเกินไป เสียงไม่ดีครับ ฟังแล้วปวดหัวนะครับ ก็เลยเพิ่งมารู้นะครับว่าเราต้องไปปิดตัว Engine ของตัว Soundbar ด้วย เพราะว่าเราจะให้ตัว Sound Card เนี่ยทำงานอย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวเนี้ย Sound Card เนี่ยผมปล่อยไว้แบบเราไม่เปิดอะไรเลยนะครับ ให้ตัว Sound Card มันก็ให้ตัว Soundbar มันขับเสียงไปปกติเลยนะครับ แล้วก็มาปรับแต่งของตัวโปรแกรมของ Sound Card แทนนะครับ ให้ตัว Sound Card เป็นตัวแบบขับเสียงออกมานะครับ ก็โทนเสียงนะครับ ผมมองว่านะครับ ถ้าใครอ่ะมีตัว soundbar อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อ sound card ตัวนี้มาเลยนะครับ มัน soundbar เดิมๆมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ลำโพงธรรมดาแล้วอยากปรับแต่งเสียงให้มันฟังสนุกขึ้นนะครับ ผมแนะนำเลยว่าซื้อ sound card มาใช้เนี่ยมัน ช่วยปรับแต่งมิติเสียงให้แบบ ฟังสนุกขึ้นไอความเพราะไม่เพราะเนี่ยมันอยู่ที่แล้วแต่บุคคล ที่ชอบนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าถ้าใครอยากฟังเพลงให้มันสนุกขึ้นเนี่ยก็แนะนำซื้อ sound card มาลองเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันปรับแต่งเสียงปรับแต่งอะไรได้ มันก็ทำให้ ฟังเพลงได้สนุกขึ้นนะครับ คือถ้าเป็นตัว soundbar ของตัวคาตานะเดิมๆเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดตัว Engine มันเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียงมันก็ธรรมดา แต่พอเวลาเราเปิด Engine มันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เสียงมันดีขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ผมก็ยังมองว่าตัว soundbar เนี่ยตอนนี้มันอยู่ราคาประมาณ 7,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้าใครหาเขาเรียกว่าอะไรหา soundbar ตัวเล็กๆ ที่แบบโต๊ะคอมมีพื้นที่จำกัดนะครับ แนะนำตัวนี้เลยเสียงดี เสียงดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็หลังจากที่ลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เจอปัญหาเกี่ยวกับการเข้ากันได้ของตัวโปรแกรมค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าใช้เวลาลงตัวโปรแกรม Sound Blaster Command นะครับ ก็เป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ มันนานมากเลย แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ไป1ครั้ง แล้วผมมาใช้สาย 3.5 เนี่ย เสียบเข้าไปในตัว soundbar ตัวนี้นะครับ ตัว soundbar ตัวเนี้ย เสียงผมรู้สึกว่ามันเสียงแหลมไปนะครับ เสียงมันไม่ค่อยดี ผมก็เลยใช้เป็นสาย optic แทน ให้คุณภาพของเสียงที่แบบฟังดูนุ่มนวลกว่าสาย เคเบิล 3.5 มิลนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าใครเนี่ย มี soundbar ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ sound card ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัว soundbar เนี่ยเขาก็จะแถมโปรแกรมสำหรับปรับแต่งเสียงมาให้ระดับหนึ่ง ซึ่งเสียงเนี่ยดีมากอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ใช้ลำโพงธรรมดา แล้วก็อยากเพิ่มเสียงให้ฟังสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ได้เลย แล้วอีกข้อหนึ่งที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าผมต้องการไมค์ boost นะครับ เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องไมค์นะครับ คือเวลาเราอัดคลิปอัดอะไรเงี้ยเสียงมันเบามากก็เลย ลองซื้อตัวนี้มาช่วยแบบ boost เสียงขึ้นมา ถามว่าพอใจไหมกับคุณภาพเสียงที่ได้ก็นิดหน่อยนะครับ ผมว่ายังไม่ตอบโจทย์ อาจจะต้องซื้อเป็นไมค์ wireless มาใช้แทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ไมค์ shotgun อยู่เวลาเราหันหน้าหันซ้ายหันขวาเสียงมันก็หายเสียงมันก็ drop ไปแล้วนะครับ sound card ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ฟังเพลงเล่นเกมนิดหน่อย ไม่ได้ต้องการแบบคุณภาพที่แบบสูงมากนะครับ ก็เหมาะกับ ผู้เริ่มต้นอยากหา sound card มาลองเล่นดูสักตัวหนึ่ง ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 3,200 นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา 3,690 บาท ได้ cashback คืนอีกประมาณ 400 กว่าบาทมั้งครับ อันนี้จำไม่ได้นะครับ ต้องรอดู ช่วงโปรของ Shopee นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อเป็นไอเดียในการหาซื้อ sound card มาลองดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ